รีวิวแบบสายฟ้าแลบนะคะ ของชุด x-kd02 นะ deck Star Dragon World อาโธร่า deck มังกรผู้พิทักษ์นะคะ เป็นในรูปแบบ 69 บาท 1 กล่องเล่นได้ 2 กล่องเก่งเลยนะ ในกล่องก็มีสนามให้มาด้วยนะคะ มีการคุ้มมากๆเลยนะ มังกรผลึกแท้อาโธร่ามีให้ 4 ใบ แล้วก็ฟอยล์1ใบเป็น 5 ใบเลย มังกรผลึกฟ้าคันวาโดส4ใบ มังกรผลึกหนามสปิริทัส4ใบ มังกรผลึกหวานกาเลต4ใบ มังกรผลึกบินอาโธร่า2ใบ Mystery Setting Resetting 2ใบ Enhancement 2ใบ Radiant Shell 2ใบ Revival Prism 2ใบ มังกรผลึกแดงเมรูโล2ใบ มังกรผลึกขาว Rising 2ใบ Prism Guardian 2ใบ Dispersion 2ใบ Visible Light 4ใบ Prism Interrupt 2ใบ มีให้ แอสเทอริซึมเอฟเฟค การ์ดหายากสุดโหดมาด้วยนะคะ 1ใบ Neo Dragon Protector 2ใบ Prism Relic 1ใบ Emerald Spike 4ใบ Crystal Spike 2ใบ และ Cristiano Crystal Shoot 2ใบนะคะ แล้วก็ Flag Star Dragon World นะคะ กล่องนี้เรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลยนะ ใครอยากได้ก็เลือกซื้อได้เลยนะคะ ที่ vgcardshop.com